สวัสดีครับ ผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว Effect Part Set Shining Finger Sword for Real Gate Shining Gundam นะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดตัวคอนเทนต์ใหม่ของ Channel เรานะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นมินิรีวิวละกันนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะนำบรรดา part เสริมของพวกกันดั้มหรือว่ากันพลาที่ผมได้ซื้อแล้วก็ดองๆเอาไว้มากมายก่ายกองเนี่ยเอามาทำรีวิวสักทีนะครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นมินิรีวิวคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ น่าจะไม่เกิน สิบ นาทีมั้งกระชับกระชับ ซึ่งของที่เราจะมินิรีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็นี่เลยเป็นเอฟเฟกต์ใบดาบลำแสงนะครับของเจ้า Real Gate Shining Gundam นั่นเองนะครับ คือในรีวิวคลิปหลักเนี่ยผมได้บ่นเอาไว้แล้วนะครับว่า bandai เนี่ยไม่ได้แถมเอฟเฟกต์ดาบแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆเลยนะอืมผมเลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีค่ายจีนสักค่ายเนี่ยทำออกมานะครับ และตอนนี้มันก็มีออกมาแล้วจริงๆนะครับ ผมพอรู้ข่าวก็สั่งไปด้วยความไวแสงเลยโคตรอยากได้ <laughs> อ่ะเราก็แกะดูข้างในเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะอ่าเปิดปั๊บอันนี้ภาพปกนะครับ พอหันหลังมาก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ เป็นภาษาภาษาจีนหมดเลย แต่ผมว่าก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ติดตั้งยากอะไรนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะเจอนะครับก็คือนี่เอฟเฟกต์ Shining Finger Sword นะครับ นี่โอ้โหยาวมากนะครับ แล้วก็มีความคมด้วยนะอ่า detail แบบสวยอ่ะ คุณดูดิ มีเอฟเฟกต์ประกายสายฟ้าด้วยนะ อืม ดูดีนะครับ โดยความยาวของเจ้าดาบเล่มนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้า เซนเลยนะครับ ถ้าใครจะซื้อไปติดตั้งก็เตรียมพื้นที่กันด้วย แล้วก็พลาสติกของมันนะครับ มันจะเป็นพลาสติกแบบเป็น ทรี ดี Print อ่ะอ่าซึ่งมันจะมีความแข็งๆนะครับ แข็งมากนะ เวลาดัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยโค้งงอนะครับเอ่อแล้วก็ที่ข้างใต้นะครับเขาก็จะมีเป็นหมุดเหล็กนะครับนี่เอามาเสียบเอาไว้ด้วยเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการติดตั้งกับ beam sword อุปกรณ์ในกล่องอย่างที่สองนะครับคุณก็จะได้มืออะไหล่มาหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นมือแบบกำ beam saber นั่นเองนะครับก็จะเป็นสีเขียว clear color เหมือนกับตัวใบดาบนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไอ้ part พวกนี้มันเล่นไฟ blacklight หรือเปล่านะครับผมก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับคือมันไม่เล่นนั่นเองนะน่าเสียดายหน่อยสำหรับใครชอบเล่นไฟ blacklight เอ่อผมว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเนี่ยต้องไปพ่นสีเป็นเป็นสีเขียวนีออนเพิ่มนะครับผมว่าน่าจะช่วยได้อยู่เอ่อผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับก็คือเอฟเฟกต์ใบดาบแล้วก็มือคู่นี้เนี่ยตอนที่คุณแกะกล่องมันออกมาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นชิ้นงานเป๊ะๆแบบนี้แต่แรกนะครับคือเขาจะมาเป็นเหมือนแผง runner เอ่อแบบพวกงาน ทรี ดี Print อ่ะมันจะมีเป็นซี่ๆเป็นรอยเกตตาม ตามตัวชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งคุณสามารถเอามือเนี่ยค่อยๆแกะๆมันออกนะครับค่อยๆเด็ดมันออกได้นะแต่ผมรู้สึกว่าควรจะใช้เป็นคีมตัดเนี่ยมาเล็มๆออกจะดีกว่านะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเป็น part ชิ้นแหลมๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างบอบบางนะครับถ้าเกิดคุณไปเด็ดโม่ๆเนี่ยมันอาจจะหักติดออกมาได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นใช้คีมตัดดีกว่าโอเคครับเราก็จะมาติดตั้งไปบนตัว Real Grade Shining Gundam นะครับซึ่งวิธีการติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับคุณก็แค่แกะมือเก่าออกเนี่ยแล้วก็ใช้มือนี่ที่เขาให้มานะครับเสียบเข้าไปในช่องเสียบของมันเลยนี่ได้แล้วข้างหนึ่งอีกข้างอืมโอ้โหเฮ้ยฝืดนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอืมคือส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเอฟเฟกต์มือที่มันเป็นสีเขียว clear color แบบนี้นะครับคือถ้าเกิดเป็นของที่ Real Grade เขาให้มาเองเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีแบบเป็นสีเขียวทึบๆเป็นสีมุกๆมันๆเงาๆนะครับอืมคือผมอะเคยเล่นเป็นเวอร์ชันเอ่อ Master Grade แล้วก็ High Grade มาก่อนไงซึ่งมือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มีเป็นเวอร์ชัน Real Grade เนี่ยที่มือมันเป็นสีทึบนะครับผมชอบนะแบบนี้สวยดีคราวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ Beam Sword นะครับ Shining Finger Sword เนี่ยวิธีการติดตั้งก็โคตรจะ simple เลยนะครับแค่เอา Beam Sword เสียบเข้าไปที่ข้างใต้หมุดเหล็กนะครับเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว <laughs> นะครับน้ำหนักก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะอืมแต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับก็คือไอ้หมุดเหล็กเนี่ยมันไม่ได้เสียบล็อกเข้าไปแบบแน่นมากมายอะไรนะครับมันแค่แบบเอ่อเสียบเข้าไปเฉยๆอ่ะเนี่ยแบบนี้คือถ้าเกิดคุณจัดท่าให้มันให้ดาบมันตั้งเนี่ยมันก็ไม่มีไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดแบบคุณจัดท่าให้มันนอนลงหรือว่ากดต่ำลงแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดแล้วก็ตกกระแทกพื้นได้อยู่นะครับยังไงผมคิดว่าควรจะระวังนะครับเพราะว่าไอ้ part แหลมๆเนี่ยมันเสี่ยงหักได้ง่ายนั่นเองนะหรือจะให้ดีนะครับเอาแบบแน่นๆเลยเนี่ยคุณก็ใช้พวกน้ำยาแก้หลวมนะครับอัดเข้าไปเลยอ่ะนี่นะครับก็คือ Shining Gundam ที่ติดตั้ง Effect Part Set เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอ้โหดาบยาวมากโคตรเท่นะครับผมเนี่ยอืมคือ Shining Finger Sword ในอุดมคติของผมเนี่ยมันต้องเป็นประมาณนี้แหละถึงใจจริงผมจะยังอยากให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันมีความใหญ่มากกว่านี้นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ผมว่าเอ่อแขนหุ่นเนี่ยมันก็รับภาระพอสมควรแล้วนะครับอ่ะถ้าลอง test เนี่ยแขนหุ่นนะครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยมันสามารถถือดาบได้นะด้วยด้วยแขนข้างเดียวด้วยมือข้างเดียวเลยอืมถือว่าดีมากนะครับแต่ปัญหาก็คือไอ้บริเวณท้องแขนเนี่ยข้อต่อจุดนี้นะครับที่มันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เนี่ยแม่งลื่นหลวมเลยนะอ่ะคุณดูดิ เห็นไหมเห็นไหมอ่าย้อยนะครับแบบนี้ อีกด้านนะ เหมือนกันไหมนั่นเหมือนกันเลย เอออันนี้ก็ ไม่ได้เป็นความผิดของ part เสริมนะครับมันเป็นความผิดของ bandai เองแหละที่ออกแบบข้อต่อมาไม่ค่อยจะดีอืมแต่ว่าเวลากางแขนเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยมันถือได้แต่ว่ามันจะย้อยลงเพราะว่าจุดนี้ ปึ๊บ
そこをどけ。どうも。はい。シャイニングフィンガー。面白い。この熱き拳を受けてみろ。少しはできるみたいだな。スーパーモード。行くようだな。
行くよ。
くらえ。スキーキー。ここで決める。メンメン。俺も甘く見られたようだな。キングオブハートの力を見せてやる。シャイニングフィンガー。俺のこの手が光ってうなる。ふん、どうやら勝負ありのようだな。
武士道とは死ぬことと見つけたり。
俺は俺の目的を果たすまでは負けられんのだ。
โอเคครับ เราก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ Shining Finger Sword ของงานจีนเล่มนี้นะครับ ซึ่งในมินิรีวิวเนี่ยผมจะไม่ได้ให้คะแนนนะครับ เหมือนกับรีวิวคลิปหลักนะอืมผมแค่จะมาบอกเฉยๆว่า คุณควรจะซื้อ part เสริมชิ้นนี้มาแต่งหล่อให้กันดั้มของคุณหรือเปล่านะครับ ซึ่งเจ้าเอฟเฟกต์ดาบเล่มนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจำเป็นมากๆที่จะต้องหามาสะสมนะครับ เพราะว่านี่คือกิมมิคที่โคตรจะเอกลักษณ์มากๆของเจ้า Shining Gundam เลยนะครับ ในขณะที่ตัวรุ่นพัฒนาของมันต่อมาเนี่ยอย่าง God Gundam ยังไม่มีท่านี้เลยนะอืมฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบ Shining Gundam หรือว่ามี Real Grade Shining Gundam อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะหามาสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย โคตรเท่ ส่วนราคานะครับ Effect Part เซตนี้เนี่ยผมก็สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับเป็นร้านของจีนนะที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือทีแรกเนี่ยผมก็อยากจะสั่งกับร้านไทยนะแต่ว่าดูๆแล้วไม่เห็นเจ้าไหนในไทยเนี่ยมี Effect Part ชิ้นนี้ขายเลยนะครับก็เลยสั่งกับจีนเอาอืม ซึ่งร้านจีนเนี่ยเขาก็ส่งค่อนข้างไวนะครับผมสั่งเช้าเย็นเขาก็ส่งให้แล้วนะแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องรอของเดินทางนะครับจากจีนมาถึงไทยเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะอืม ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้บ้างเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในตะกร้านะครับผมปักเอาไว้ให้เลยใครอยากได้ก็กดเข้าไปซื้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบมินิรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ในโอกาสหน้าเนี่ยจะมี part เสริมอะไรมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะครับก็สามารถกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ